สุขสบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านภายในประเทศและต่างประเทศอยู่ดีมีแรงทุกๆท่านเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี เอฟ ซี อาเต้แม่ใหญ่เขียวอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพเข้มแข็งมั่นยืนทุกๆท่านพี่น้องเอ้ย ตื่นตามาแจ้งแสงอรุณมื้อใหม่พี่น้องเอ้ย มื้อเป็นมื้อ วันพุธเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีวันพุธพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่เขียว ตื่นมา แม่ใหญ่เขียวก็ถ่ายรอบๆไปพี่น้องเลยปิดบริเวณ บ่อนเฮือนซ่านแม่ใหญ่เขียวบ่อนอยู่บ่อนเซาเนาะ บ้านแม่ใหญ่เขียวถ่ายตามถนนหนทางการสัญจรไปมาของพ่อแม่ประชาชนสะดวกสบายพี่น้องเอ้ยมันยามแล้งเนาะเสียที่กับขี้ฝุ่นไงง่องขนาดเลย อากาศกระลุ่ม เย็นว้อยว้อยเยือกเย็นพี่น้องเอ้ยกลางคืนแห่งเย็นเนาะ รักษาสุขภาพนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ทรายซุ่มให้พี่น้องซุ่มวิวไป ทิวทัศน์ธรรมศาสตร์แห่งเป็น บ้านแม่ใหญ่เขียวพี่น้องเอ้ย หลังจากนั้นยายมีใหญ่เขียวก็สิอวยเนาะ สิสวยๆเติบได้พี่น้องเอ้ยประมาณแปดโมงแม่ใหญ่เขียวสิไปหา ปลุกหลานชายได้ หลานชายนั้นนอนตื่นสวยมื้อนี้ บ่ายโมงหนึ่งจังได้นอนพี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่เขียวก็หิวนอนแห้งหลานชายเคยนอน กลางเว้น เพิ่นนอนกลางเว้นเว้นวานนี่ เพราะว่าดึกดื่นก็บ่ได้นอน จำเป็นแม่ใหญ่เขียวก็ได้อยู่นำกันเนาะนอนก็นอนบ่หลับหลานกวน หลังจากนั้นแม่ใหญ่เขียวก็สิย่างก่อนในเฮือนสิไปปลุกเพิ่นไปโรงเรียนเพิ่นสิไปอยู่บ่ได้เบิ่งสวยหมู่ไปเบิดแล้วได้พี่น้องเอ้ยแปดโมงแล้ว แปดโมงแปดโมงปลายพุ่นแหละ ตายพระเอก พระเอกเพิ่นยังนอนอยู่ลุกลุกล่ะลุก ลุกล่ะบ่ไปโรงเรียนบ่ลูกโอ้ นุ่งแต่เป็นเปิดติ่งอยู่ง่วยง่วยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งในพี่น้องมาเบิ่งนำกันพี่น้องพระเอก พระเอกหิวนอน ลุกลุกลุก พระเอกหิวนอนแห้ง ล่ะสิไปโรงเรียนอยู่บ่ลูก ไปอยู่บ่โรงเรียนน่ะ ลุกซะลุกลุกซะ แล้วบ่นิ่งบ่ติงพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมาชมนำกัน <laughs> ไปไปโรงเรียนลูกปะลุกมาลุกมาลุกมาอ่ะลุกมาโอ้ยน่ะนางบ่ไปโรงเรียนบ่ลูก หลาบ่ไปโรงเรียนบ่นานบ่รู้ผมเบิ่งดูนี่ อ่าโทบิดละเหงาละเหงาพี่น้องเอ้ยแล้วแบบสิบ่ได้ไปโรงหำโรงเรียนแล้วแบบสิ แม่ใหญ่ถามเลยแต่นะว่าสิไปอยู่ผัดบ่มื่นตาเขาขึ้นอ่ะลุกลุกหล่ะลุกลุกลุก ลุกอ่าโธ่นั่นๆๆนอนลงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> อยู่นอนแห้งพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกๆท่านเด้อพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี อาติแม่ใหญ่เขียวเป็นกำแรงลำ หมกกำลังใจแต่เมื่อตะวันค่ะอยู่ดีเมียงอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพเข้มแข็งมันเย็นลงเรื่องทุกๆท่านพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งพระเอกส่องนอนพี่น้องเอ้ยอ่ะลุกลุกลุก สังเกตดูแม่พี่น้องเอ้ยนุ่งเสืองแม่ได้นี่นะ <laughs> แม่ป้าให้เพิ่น ป้าลูกหลานมามาลงมา อ่ะลูกมานี่นี่มาลงมาโอ้ยแน่ บ่จกจักตดตะขี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งดูนี่นี่เบิ่งดูเนี่ยตบค่อยๆกระดังพี่น้องเอ้ยป้านั่นอย่าเอาโทษให้แม่ใหญ่คูณนี่นะค่อยๆนี่เปะปะเปะปะกระดัง แต่แม่ใหญ่คูณแล้วก็เป็นคนดีได้พี่น้องเอ้ยมี เอฟ ซี คนหนึ่งทักเข้ามา ว่าแม่ใหญ่คูณนี่ใส่บ่ดี แต่เราโอ้ยกับอันเลี้ยงอัน น้องอีมาแต่น้อยๆบ่ได้แต่ข้าวอาติบ่ทัน เกิดพ่อพี่น้องเอ้ย นะลูกมาสบายดีพ่อแม่พี่น้องลูกป้าคันสิไปนะ ไออีไปแล้วโรงเรียนโตผัด นอนบ่ทันได้ตื่นเบิ่งดูนะพี่น้องเอ้ย หาก็ตื่นขึ้นมา หลาไปโรงเรียนปะ ลูก เพิ่นยังอยากนอนซึมๆซ้ำๆอยู่พี่น้องเอ้ยเราก็เป็นคนดีบ่เพิ่นแม่ใหญ่คูณกะตะเข้าเราสมัยตะกี้เนาะเฒ่าอีมาอยู่นำแม่ใหญ่เงิงตะเข้าเซาซุยบ่ทันเฮ็ดยูทูบ ยูทูบได้เงินได้ทองมาไปเกี่ยวข้าวก็ซื้อข้าวต้มขนมมาฝากหลาน ก็เพิ่นเฮ็ดเปะๆไปจังได๋นี่แบบสิแล้วนี่มันกระดังพี่น้องเอ้ยสิพอเจ็บพอปวดพี่ช้างแบบว่านะกัน ตบลูกตบหลานเคยนิสัยเพิ่นเปะๆปะๆอาเตะก็คือกันแล้วเพิ่นเปะๆปะๆอยู่นั่นเลย นี่ตบสิกระดังสิมีพี่ช้างเด้ อืม เอฟ ซี บ่เข้าใจว่าแต่ยายคุณบ่ดีอย่า เอาโทษให้เพิ่นเด้อแท้เพิ่นเป็นคนดีนะยายคุณเฮ็ดนำบ้านนำเมือง นำหมู่นำคู่สมเพิ่น เป็นผู้ใหญ่อยู่เพิ่นก็ ครอบครัวเพิ่นก็แบบว่าลูกเต้าเพิ่นก็ไปทำละทำงานเนาะ ก็ได้ผากเงินผากทองมาให้อยู่เพิ่นอันขาดความอบอุ่นจากลูกเต้าก็แม่นนะนะครอบครัวเพิ่นบ่มีไผ ก็เลยมาหาแม่ใหญ่เขียวแม่ใหญ่เงิงอยู่นำกันประจำมาแต่ใดแต่ใดพี่น้องเอ้ย เพิ่นเคยมาอยู่นำอันน้าสาวของแม่ใหญ่เขียวตะกี้ทำละทำงานครอบครัวเพิ่นก็ บ่สมบูรณ์แบบแต่ข้าวพ่อแม่เพิ่นยังตะกี้ก็แต่ยังน้อยเนาะ ก็ฮักแพงกันมาเลยเพิ่นเป็นคนดีแล้วจึงเบิ่งกันเท่าคู่มือพี่น้องเอ้ย ถ้าเพิ่นบ่คนดีก็บ่สิได้มาเบิ่งกันแย่งกัน แม่ใหญ่เขียวบ่ได้เว้าเอาแม่ใหญ่เขียวเป็นคนกลาง ถ้าเว้าไปบ่ถือก็มันมีกรรมเฮาเฮาเว้าตรงตรงไปตรงมาพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่เขียวตบหลานแล้วแปะแปะกระดังสิเนี่ย มันสิหาตบให้อัน ตบแห้งๆแล้วน้องอีก็หายแล้ว เพิ่นบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอกเพิ่นเคยหยอกกันมาแต่ใดมา ได้หยังกับเพิ่นกับปะคูณปะคูณ น้องอีฮ้องปะคูณ ก็ว่าน้องอีกา เพิ่นก็ฮักแพง คันใหญ่คูณไปเฮ็ดอลีอลอเขาว่าพื้นแม่ใหญ่เกี้ยวก็หายแล้วแม่ใหญ่เกี้ยวแห่งดูแลน้องอีมาแต่ใดมาเบิ่งแยงแต่อาติบ่ทันได้เกิดแต่มาทำอิฐพู้นแหละ ความอยู่ความกินนับแต่เสื้อผ้าหน้าแพรกุ้มน้องอีเบิดคันเมื่อบ้านกา เอาเงินให้หลานบ่ให้เมื่อซื่อๆน้องอีน้องดาวนะป้อนเทื่อศีรษะห้าสิบเทื่อละแสนเทื่อละพันก็ได้ให้ลูกให้หลานได้พี่น้องเอ้ย อืมคิดว่า เพิ่น ด้อยเนาะด้อยเดียงสาก็แม่นทุกข์ยากครอบครัวเพิ่นก็แม่น พระเอก พระเอกหมุนอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งดูนี่ เฮ็ดหยังลูกหล่ะเฮ็ดหยัง แม่ใหญ่เขียวสิเว้าให้พังจ้าแจ้งให้ละเอียดพี่น้องเอ้ย คนเฮาถ้าเว้าไปบ่ถูกบ่มีหลักศีลธรรมก็มีกรรมคือกันได้พี่น้องอืม แม่ใหญ่เขียวเว้าตรงๆโลดอันนี้นะ ไปลูกหล่ะ อ่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้องคันสิไปปะแน่แกงหัวตาย พระเอกส่องเว้าไปแบบนั้นสิไปอยู่บ่แม่สิถาม ไปอยู่บ่โรงเรียนน่ะ เอาว่ามาว่ามาลูก ไปแม่สิพาไปไปลุกลุกลุกไปลูกหล่ะไปมันสวยแล้วไปไป อ่าลุกไปนุ่งเครื่องนุ่งเครื่องไป บ่ไปบ่บ่ส่งแล้วพี่น้องเอ้ยพระเอกส่องเป็นแบบนี้นะบ่ส่งเขาว่าอยากไปเลยลูกปบปับแล้วเพิ่นหิวนอนแห้งเนาะ แน่มากิ่งมาเกือกแล้วบาดนี่เฮ็ดหยังแบบสั่น
ป้ารุ่ง
เอาสบายดีงามๆกก้มก้มงามๆลูก
ป้า ดีป้ารุ่ง
โอ้ยเฮ็ดกินหลายโพดแบบสะปะลุงก็บ่แพงแล้ว อืมๆหลาบ่ได้ไปโรงเรียนบ่
บา
แน่พี่น้องเอ้ยพระเอกบ่
ไปเซเว่น
อืมสิไปเซเว่นไปนำไผลูกหล่ะ
ไปนำ บุ
แหน่บ่ไปโรงเรียนซ้ำพี่น้องเอ้ยแม่บ่ได้ไปเซเว่นได้แม่ไปซักยาได้ลูกแม่ไปการได้มื้อนี้นะ อืมแล้วพี่น้องเอ้ยตามใจเนาะตามใจเด็กๆพี่น้องเอ้ย
แม่ไป
อืม
ทางการดูใจ
ซักยาอยู่ พูนอยู่บ้านอัน พี่สัง บ้านนาบออยู่บ้านนาบอลูก
ดูบ้าน กูดอกไปน้ำดิ
หลานอยากไปบ่ บ่ไปซะบ่โรงเรียนนะ ฮะ
ดอกไปบ้าน
สวยแล้ว
ตาบอก
อยากไปบ้านนาบออยากไปน้ำไผลูก
ดอกไปน้ำแม่
อยากไปน้ำแม่ เอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่มุสมนักกันบ่ไปโรงเรียนซั่นได้พี่น้องตาม มื้อใดอันอยากไปก็แม่นไปมื้อใดบ่อยากไปก็บ่ไปตามภาษาเด็กๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูนอน หากระตื่นแม่ใหญ่เกียวมาปลุกเนาะ สมมาพอควรแล้วพี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่เขียวสิโพสต์คลิปเมียนเนี่ยก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองอาติแม่ใหญ่เขียวนี่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจสู้ๆต่อไปพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายสุดขออวยชัยให้พรคุณศรีพระรัตนตรัยแก้วทั้งสามและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกจงบันดลบันดาลปกปักรักษาครอบครัวของพวกท่านให้อยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพเข้มแข็งมั่นยืนรุ่งเรืองสุขกายสุขใจด้วยเถิด สบายดีบ๊ายบาย